เบื้องหลังกองผีวันนี้ เราพาคุณริวมาบรรเทาทุกข์กันที่จังหวัดนครปฐมครับ โดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมสุดโหดที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครปฐม เมื่อคุณริวมาถึงสถานที่แรก ริมคลองแห่งหนึ่ง คุณริวจะสัมผัสอะไรได้บ้าง ไปรับชมกันเลยครับ
ในค่ำคืนนี้นะฮะพี่ริวได้รับมอบหมายภารกิจจากทีมงานนะครับให้มาถึงตรงจุดนี้นะฮะโดยที่ทีมงานยังไม่ได้บอกอะไรนะครับจู่ๆก็เอาผมมาทิ้งนะฮะ
คุณริวโดนทิ้งจริงไหม วันนี้ทีมงานคนอวดผีได้รวบรวมคลิปบางส่วนจากการไปบรรเทาทุกข์ที่ผ่านมา เพื่อนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ
ทีมงานเนี่ยตั้งแต่พาออกจากเวิร์กพอยต์มาก็ไม่บอกอะไรเลยนะครับเสร็จแล้วเขาก็ขับรถมาแล้วก็เนี่ยเอาผมมาทิ้งแถวนี้คือโจทย์ของทีมงานก็คือไม่บอกอะไรใช่ไหมพลอย
ใช่ค่ะพี่ริวไม่รู้อะไรเลย
แล้วก็ลากขึ้นรถมาเลยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ฉันเอาฉันมาเปลี่ยนรถแล้วก็พาฉันไปไหนก็ไม่รู้คืออย่างนี้ครับ การทำงานเขาก็จะไม่ให้รู้อะไรเลยนะครับ เราอยู่โคราชตอนนี้อยู่ตรงที่เป็นระหว่างทางถนนแล้วก็มีบ้านใครก็รู้แล้วมีหมาเห่าด้วย ตอนนี้อยู่ในรถตู้ของ Workpoint ด้านหลัง เป็นแม่น้ำเป็นน้ำยาวๆแล้วฝั่งด้านนี้บ้านใครก็ไม่รู้โดยที่ทีมงานยังไม่ได้บอกอะไรนะครับจู่ๆก็เอาผมมาทิ้งนะฮะ
ทีมงานคนอวดผีไม่ได้ทิ้งคุณริวเลยนะครับ แค่ไม่ได้บอกอะไรเลยเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องราวในวันนี้จะเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันต่อได้เลยครับ
จะมีภาพสองภาพ ให้กับคุณริวได้ดูค่ะ เป็นภาพผู้ชายและภาพผู้หญิงค่ะชายภาพที่หนึ่งค่ะ
ภาพนี้นะฮะ ภาพคนนี้หดหู่เหมือนมีการสูญเสียนะครับผมแต่ว่าคนนี้ยังไม่ตายนะฮะเพราะในภาพยังมีแววตาอยู่นะครับ ภาพคนนี้ผมให้น้ำหนักว่าไม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าในรูปเนี่ยไม่มีแววตานะครับ ในภาพเนี่ยพี่ริวสงสัยว่าคนนี้ตายเพราะคนรักหรือคนเคยรักหรือเปล่านะครับนี่คือข้อที่หนึ่ง สอง สภาพเหมือน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น โดนไหม้ มันแปลกตรงที่บริเวณนี้เขาเหมือนมีรอยเหมือนโดนบีบหรือโดนทำร้ายนะครับ
หลังจากที่ทีมงานให้คุณริวดูภาพทั้งสองภาพแล้ว เราก็พาคุณริวมาจุดที่สองซึ่งเป็นบ้านของผู้เสียชีวิตนั่นเองครับ สิ่งที่คุณริวได้บอกไว้สองข้อนั้นมีจริงไหม เราได้พูดคุยกับคุณโน ซึ่งเป็นสามีของผู้เสียชีวิตที่ได้มาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวข่าวหนึ่ง ซึ่งก็คือข่าวดังอันน่าสะเทือนใจในจังหวัดนครปฐมครับที่คุณแอนผู้เสียชีวิตได้ถูกฆาตกรรมและนำร่างไปเผาอำพรางฝังดินไว้ภายในบ้านของฆาตกรจนกระทั่งได้พบศพเรื่องราวการตายนี้จะเป็นอย่างไรไปร่วมรับชมกันต่อเลยครับ
เอ๊ะแต่ตอนที่เราดูในรูปอ่ะ เขาบอกตายเพราะว่า คนที่รักหรือคนที่เคยรักหรืออะไรสักอย่าง
คนที่ฆ่าเป็นแฟนเก่าครับ
อ๋อ โอเคได้คำตอบ
แล้วรู้ได้ยังไงคะว่าคุณแอนตาย
ก็ผมกลับบ้านมาเนี่ยผมถ่ายรูปแถวบ้านให้เขาดูไงเขาถามที่ไหนที่ไหน
อ๋อซึ่งคุณกำลังจับผิดว่าถ้าเป็นเขาอ่ะเขาต้องรู้สิเพราะนี่คือแถวบ้านตัวเองแต่เผอิญว่าพอรูปที่ส่งไปพอเขาตอบกลับมาว่าแถวไหน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืม
คุณเลยมั่นใจละ
ใช่ไม่ใช่แน่
ไม่ใช่ละเราเริ่มไปตามหาตอนไหนฮะ
วันนั้นวันนั้นเลยใช่
วันนั้นเลยเพราะว่าผิดปกติละเพราะว่าถ้าเป็นคนอยู่ตรงนี้ยังไงก็ต้องรู้
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นคุณทำยังไงต่อฮะที่ไปตามหาเขา
แจ้งตำรวจเลยครับ
แจ้งตำรวจเลย หลังจากนั้นมาเนี่ย เจ้าหน้าที่ไปเจอหรือว่ารู้เรื่องได้ยังไงครับว่าโดนใครทำหรืออะไรยังไง
เจอ เจอแต่รถครับ
เจอรถอยู่ที่ไหนฮะ
ใช่ รถอยู่ที่บ้าน
เป็นรถอะไรครับ
เวฟ125คันนี้สีขาวครับ
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อรถคันนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อโอเค แล้วก็ไปเจอว่ารถจอดอยู่
ครับ
ที่บ้านของ
คนฆ่า
คนฆ่าก็เลยไปเริ่มสืบจากตรงนั้น ครับผมแล้วไปเจออะไรครับ
ไม่เจออะไรเลยเพราะเขาเผาทิ้งไปหมด
และนี่คือภาพบางส่วนที่ทางทีมงานได้นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับ ซึ่งเป็นภาพเศษกระดูกของคุณแอนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ จากการที่คนร้ายได้ทำการฆาตกรรมและนำร่างไปเผาไฟนั่นเองครับ
ตอนนี้จับคนร้ายได้หรือยังฮะ
ได้แล้ว
ได้แล้วแล้วคนร้ายได้รับโทษหรือยังครับ
ครับ อยู่ในคุกอยู่ครับตอน
ตัดสินหรือยังฮะ
คดีฆ่ายังไม่ตัด คดีโอนเงินหลอกเงินอย่างเดียว
หลอกเงิน
ใช่
วันที่ตำรวจจับคนร้ายได้เนี่ยนะครับผมคุณได้ไปเจอหน้าเขาไหม
เจอครับ
เจอแล้วตอนนั้นคุณรู้สึกยังไง
ก็ หน้ามืดเลยครับ ทำอะไรไม่ถูกเลย
แล้วเขารับสารภาพว่ายังไงฮะ
เขาพาไปซ้อมแถวริมคลองที่ไหนสักที่แถวแถวบ้านครับ ก็ซ้อมแบบ ไม่มีแรงทำอะไรก็เลย ลากกลับมาในห้องก่อนครับ แล้วก็บีบคอ
โหดมาก
สาเหตุที่เขารับสารภาพค่ะคืออะไร
เรื่องหนี้ที่หลอกเงินไป
เท่าไหร่ครับ
และแอนมันไม่ ประมาณ 5-6 พัน
5-6 พันเนี่ยนะ
นอกจากคุณโนที่มาบอกเล่าเรื่องราวของเหตุการณ์ให้ฟังแล้ว คุณพ่อของคุณแอนก็สามารถรับรู้เรื่องราวการเสียชีวิตของลูกสาวผ่านความฝันด้วยครับ เราไปรับฟังคุณพ่อเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นกันเลยครับ
แล้วก็มากลางคืนก็มาฝันวันที่15ครับ แล้วก็เขามาบอกผมตรงเนี้ย พาผมไปที่หลุมศพ แต่ตัวเขาไม่เห็นตัวเขาแต่ว่าเห็นแต่ตัวคนฆ่า
ตอนที่ตื่นขึ้นมาตกใจกับความฝันตัวเองวันนั้นไหมคะ
ตกใจร้องไห้โฮเลยครับ
ทำไมพ่อถึงร้องไห้วันนั้นมันลางร้ายเหรอ
ก็ คิดว่าผมฝันแบบนี้ คือน่าจะใช่แน่นอน ลูกคงจะเสียแล้ว
พ่ออยากบอกอะไรคุณแอนคะ
ก็คือว่าคิดถึงลูกแหละครับ หลานไม่ต้องห่วงแต่ผมก็ช่วยดูแลครับ ผมดูแล
หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วคุณลิวก็ได้สื่อสารกับวิญญาณของคุณแอนเพื่อให้ดวงวิญญาณได้บอกกล่าวสิ่งต่างๆกับญาติคุณแอนอยากจะบอกอะไรไปร่วมรับชมกันเลยครับ
ถามหาคนชื่อมาเวล
มาเวลเป็นใครคะ
เป็นลูกชายครับ
เขาถามหา พี่มิ้นพี่จง
เป็นพี่เหรอ
เขาบอกพี่มิ้นเขา ฝาก มาเวลด้วย แล้วที่ถามมาว่าไม่ไปโดยโดดเดี่ยวใช่ไหม แล้วฝากบอกคนชื่ออะไรนะ จง ไม่มีใครไปป่วนที่ร้านแล้วนะ ใครชื่อ เอ๋หรอ
แม่
เขาแบบขอ อโหสิ
คุณลิวได้สื่อสารกับดวงวิญญาณคุณแอนที่ได้มาปรากฏตัวบริเวณจักรยานเพื่อคุยกับคุณลิวว่าเป็นห่วงลูกชายน้องมาเวลรวมถึงขออโหสิกรรมคุณแม่เพราะในตอนนี้เธอมีเพียงแค่ร่างที่ไร้ลมหายใจเพียงเท่านั้นครับ ในวันนี้คุณริวก็ได้มาช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับดวงวิญญาณของคุณแอนได้สื่อสารกับทางครอบครัวแล้วนะครับ ทางทีมงานรายการคนอวดผีก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับทางญาติญาติและก็ขอให้ดวงวิญญาณของคุณแอนได้ไปสู่สุคติในภพภูมิที่ดีด้วยนะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมและติดตามรายการฉบับเต็มได้ที่ช่อง YouTube Workpoint Official และติดตามดูคลิปเบื้องหลังได้ที่ช่อง Go TV 413 ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเบื้องหลังกองผีกันด้วยนะครับ